สวัสดีครับ ผม nakornrc ครับ วันนี้ผมมีพามาอัปเดตเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ตรงนี้เป็น พระกิ่งพุทธทักษิณมิ่งมงคลครับ วัดเขากง จังหวัดนราธิวาสครับ รุ่นแรกปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง ตรงนี้ตรงนี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เนื้อหาชนวนครับ วัตถุมงคลเก่าตลอดทั้งตะกรุด เกจิอาจารย์จำนวนมากครับ หลอมพิธีเททองเพื่อเป็นชนโลหะศักดิ์สิทธิ์ครับ ในขณะหลอมยันพระเกจิอาจารย์สามท่านหลอมไม่ละลาย คือแผ่นยันของพ่อท่านเส้งวัดแหลมทรายอาจารย์ทิมวัดช้างให้อาจารย์นำวัดดอนศาลาครับ ทำให้ต้อง ตักแผ่นยันนั้นขึ้นมาใหม่และทำพิธีใหม่และจึงหลอมละลายได้ครับ จากนั้นเอาโลหะที่หลอมนั้นไปสร้างวัตถุมงคลครับ รายนามเกจิที่ปลุกเสกนะครับ พ่อท่านเส้งวัดแหลมทรายครับ พ่อท่านแสงวัดคลองน้ำเจ็ด พ่อท่านเมืองเมืองวัดท่าแหน หลวงปู่นาควัดระฆัง พ่อท่านหมุนวัดเขาแดงตะวันออก อาจารย์ทีมวัดช้างให้ พ่อพ่อพ่อดำวัดตุยงครับ อาจารย์นำวัดดอนศาลา พ่อท่านเขียววัดหลงบน คารวะสายเขาอ้อท่านขุนพันธ์ อาจารย์ชุมชัยคีรีและอื่นๆอีกหลายท่านครับ นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ พระดีพิธีใหญ่ครับ ราคาไม่แพงครับ นี่สวยครับ นี่ครับ หน้าตาติดชัดครับ เห็นไหมครับ จมูกปากมีไหมครับ หน้าตาติดชัดเลย นะพิมพ์จะเป็น ชูยกมือขึ้นอย่างนี้ครับ ครับสภาพสวยครับ นี่นะครับ ซูมไปดูด้านหลังครับ นี่ครับ นี่ครับ เม็ดตรง ศีรษะ เกศาสวยครับ จีวรคมชัดเลยครับ นี่ครับ นี่เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ซูมดูด้านข้าง เหลืองอร่ามครับ สภาพสวยมาก เรียกว่ากิ่งเขากงครับ ทักษิณมิ่งมงคล ดูด้านล่างครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านล่างเป็นอย่างนี้ครับ หน้าสวยมากครับ นี่ครับ หน้าตาคมชัดนี่ครับ มือ จีวรนี่ครับ แขนนี่ครับ รายละเอียดคมชัดมากครับ สนใจติดต่อได้นะครับ โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า ครับ ติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี ครับ nakornrc ครับ N A K O R N R C ครับ ท่านใดไม่ต้องการพระต้องการขายนะครับ ส่งภาพมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube นครราชบุรีนะครับ ผมจะมีคลิปวิดีโอพระเครื่องยอดนิยมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆครับ และฝากกดติดตามเพจนครราชบุรีพระเครื่องครับ มีภาพ พระเครื่องยอดนิยมทั่วไปครับ เป็นภาพสตูดิโอภาพนิ่งครับ ให้เพื่อนได้ชมกัน อัปเดตให้เพื่อนชมกันได้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ